สองหมื่น คู่นี้ชิงที่สองหมื่นครับ แล้วก็ทางด้านฟ้าเพชรฟ้าเพชรแจ้งที่สี่พันนะฟ้าเพชรแจ้งที่สี่พันครับ มุมแดงครับลูกหลานจากสังปั้นมหาชนะชัยครับยโสธรครับ นี่คือขุนเดชเพชรแสงทองครับหลังสุนีไปพลิกเอาชนะคะแนนทางเพชรโฟกัสน้องเก่งกวีเทพ ที่เวทีมวยชั่วคราวครับงานบุญรวม วัดบ้านธาตุตำบลธาตุรัตนบุรีส่วนทางด้าน ศรนารายณ์ครับ เอ็น เค จี มวยไทย เอ็น เจ มวยไทยครับนี่จาก นี่ครับเมืองโอ่งราชบุรีครับ ถือว่าฟอร์มสดครับไปแอดระดับประเทศเช่นเดียวกันครับคนนี้ เวทนี้ ดูว่าใครจะได้รับการชูมือครับอ่าแล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่โอ้ยนึกว่าแต่พอได้จัดเข้ามาได้ยกเลิกนี่นะยังอยู่บ่ผู้ใหญ่ยังเนาะสิบหกเนาะ โอเคครับเดี๋ยวจัดให้เด้อสบายใจครับให้เมอเด้อแล้วก็ที่ยี่สิบสามบาททรงเล่งกับใจเย็นเด้อหลวงพี่สมศักดิ์กับใจเย็นเด้อเดี๋ยวจัดให้เมดละเอาเดือนมีนาก่อน ถือว่าเป็นได้แอด สิงห์เหนือเสือใต้ก็ว่าได้ครับคนนี้พระกลางก็น้ำเงินครับศรนารายณ์ครับเอ็นเจมวยไทยแล้วว่าเกียรติชาดงนี่แหละนะทีมงานของอาจารย์เต๋อาจารย์เอครับอาจารย์เออาจารย์บี นะ สองหมื่นบาทครับคนนี้สองหมื่นที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพปันสังปั้น น้ำเงินก็ทีมงานของ เอ็นเจมวยไทยครับ นี่ ชอบแดงเชียร์แดงครับนี่จากสร้างปั้นเมืองบั้งไฟยโสธรครับคุณนี้ห้ายกนะฮะสองหมื่น สองหมื่นบาทครับ อ่าเขามีบักหลายหนึ่งคือจะบอกว่าเดี๋ยวเขามีอย่างหมื่นสองหมื่นผมว่าเอาทั้งพี่ <laughs> ต้องดูว่าเก่งเล็กเก่งใหญ่ครับ อ่าร่องวิชัยใส่นอร่องวิชัย ยกเทสหนึ่งครับ แดงนี่เก่งใหญ่ครับจากสร้างเป็นมหาชนะชัยก็สองหมื่นครับคนนี้ อ่าน้ำเงินนี่จากเมืององค์ราชบุรีครับ มาดูว่ามุมจบยกที่หนึ่งครับมุมแดงเนี่ยจากขุนเข่าเมืองบั้งไฟครับ น้ำเงินก็ประเภทลังแหลมลีลาครับจากเมืององค์ราชบุรีครับสองหมื่นครับคนนี้นะสองหมื่น ต่อไปยกที่สองครับยกที่สองนะฮะยกที่สองของคู่มวยเดิมพันไปกับที่สองหมื่น สองหมื่นบาทครับ ยกที่สองครับ
ยกที่สองนะครับ
มาดูแดงครับขุนเข่าจากเมืองบั้งไฟยโสธรครับน้ำมัน ประเภท ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบก็จากเมืององค์ราชบุรีครับ อ่าเอเอเอมาเนี่ยไงเอ ถือว่าได้ใหญ่ครับวันนี้ครับฐานะของขุนเดช เพชรแสงทองครับ ศรนารายณ์ครับเอ็นเจมวยไทยครับแหมบุญเก่งเล็ก ต้องมาดูว่าคู่นี้นะ นี่เก่งเล็กจากเมืองบ้องไฟครับโปรโมเตอร์วันที่ยี่สิบครับยี่สิบมีนา สิบสามเมษาครับพี่น้องที่บ้านโซ่งเล่งเด้อสิบสามเมษาครับบ้านโซ่งเล่ง อ่าบ้านโซ่งเล่งตำบลหนองมาเด้อสิบสามเมษาครับบ้านโซ่งเล่งตำบลหนองมาเพชรโพสีเด่นพิชิตเพชรพญาไทยแกนสัตว์ ฟ้าเพชรกับพญาน้อย นะ โอ้ยแล้วก็ทีมงานของซุปเปอร์เจ๋งซุปเปอร์เจ๋ง ทีมงานช่างเล่เมืองจันทร์ครับช่างไหมเมืองจันทร์กิติสร้างสรรค์เชษฐ์นิวตัน สิบสามเมษายนน้องบอมจิตเจนางกับทางด้านของ ทางด้านไข่หวานแท้ต่อหลักสอง สิรินดาศิษย์อิงกับลูกน้ำกอกลมเกลียวแชมป์ดำสิบเปอร์เจ๋งกับทางด้านเด็กครับ กับพัทยา เมฆ มอธรรมศักดิ์อโนวาเล็กสมบัติมวยไทย สิบสี่เมษาครับก็ดูเพชรโพสีสมบูรณ์พาณิชย์กับบัญชาศึกหานราเว แล้วก็มีครับจอมยุทธหญิงครับสิทธิอบตเดชกับแก่นแก้วกกลมเกลียวครับอ่ะ ซีอุยกับทดงเดชขุนศึกเล็กกับเพชรเสรี สิบสาม สิบสี่เมษาที่งานบุญรวมญาติไหว้พระธาตุเมืองจันทร์นะใช้เวทีมวยแดงผือใหญ่ครับ จบยกที่สองครับบนยกที่สอง สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดก็ที่บ้าน บ้านเก่งเลี้ยว หนองใหญ่เมืองจันทร์ครับ เป็นว่าเดี๋ยวเขาบ่ให้จัดกันเลยพลาดไปแล้วว่ะ ยกที่สามครับครึ่งทางครับสองหมื่นครับวันนี้สองหมื่น โอ้ยอีพอกูอีพอกูครับปอเปียกครับเสียเปียกปะโดเปียกปะโดอ่ะ
ยกที่สามนะครับ
ยกที่โอ้ยอ้าวแล้วต้องดูครับของ อ้าวซ้าย เออติ้งกลืนซ้าย โอ้ยนี่ไอแอดระดับประเทศครับพี่เลี้ยงนะพี่เลี้ยง โอ้ยนี่ อ่าแล้วครับจะดูว่าประเภทหลักเหลี่ยมไอคิวครับปุ่มน้ำเงินครับ จากเมืองราชบุรีครับแข้งขวาแข้งขวามาอ้าว นี่ก็แข้งโอบซ้ายขวาครับคลองแล้วซ้ายอ้าวเกินหัก โอ้ย ท่านสารวัตรพุทธิชัยเหล่ากสิการครับโอ้นี่บอชูไปที่สองมือเลยอ้าวดู สายทางของนายเล็ก จบยกที่สามครับมายกที่สาม ยกที่สี่ครับยกสำคัญครับพอเลี้ยงสั้นเอาสั้นนะบังดีเด้อเอาสั้นเด้อ เงินมันของหายากได้ นะโจหัวจับท่านกับบังดีเด้อน้องนุ่งเด้อคอยบังเด้อ อ่ายกที่ สี่ครับยกที่สี่ครับคู่ต่อไปครับคู่ของทางด้าน ตะขาฟ้าเพชรฟ้าเพชรกับยอดลำเพลินครับฟ้าเพชรแจ้งที่สี่พัน แจ้งยอดครับฟ้ายอดยอดลำเพลินครับ เอาละต้องโอ้ยเอาต้องดูว่าเอามาครับไม่มีของแล้วซ้าย มา นี่ได้ใหญ่เด็ดหนึ่งครับรุ่นใหม่เอาซ้ายครับสอนอะไร ยกสี่ครับฟ้าเอาซ้ายต่อยขวาแล้วซ้ายหลุดไปแข้งขวามาขวาไปเอา เออ ซ้ายต่อยซ้ายเข่าซ้ายมาของขวาครับนาราเล็กศรนารายณ์โอ้ แม่ตีแล้วกักตีแล้วก็โชว์พัฒนาของไอ้ขุนศึกเล็ก ขุนเดชขุนเดช ถีบซ้าย โอ้ยแข้งซ้ายครับทางด้านของศรนารายณ์ แข้งซ้ายมาเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยขวางแล้วศรนารายณ์ขวางแล้วสะขวามายังหักโอ้ย แม่ตัวเล็กหักตัวใหญ่ไม่ได้ครับจะได้ไม่ได้ก็ต้องหักลงไปครับ ดูว่าซ้ายกับขวาครับมุมแดงในมวยขวาในมวยในซ้ายศรนารายณ์เอาแข้งขวามา จับในครับ ขวา ขวาคืน ซ้ายมาเอาขวาคืนไป ซ้าย มา ฟ้าเพชร แจ้งมาเพิ่มอีกเป็นห้าพันครับห้าพัน ที่ครับ แล้วก็ยกเท ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับยกสุดท้าย อับ ไม่ย่ำมันอยากตีอยากตี อยากตีนายมอเตอร์ครับ ถึงเวลาก็จากไปใส่
ที่ห้ายกสุดท้ายนะครับ
โอ้ตายละยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ สองหมื่นครับวันนี้ มุมแดงครับทางด้านของโอ้ยนี่ทางด้านขุนเดชเพชรแสงทองครับเจ้าของงานวันที่ยี่สิบ ยี่สิบมีนาที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพบ้านสร้างปั้นโอ้ แม่ แม่ก็ถือว่ายอมรับหัวจิตหัวเจ้าโอ้ยเอาเอาพอได้มาแล้วแต่หน้าของศรนารายณ์ครับ แม่เก่งเล็กเก่งใหญ่ก็ยังว่าแหละนะเสียเผือกนะ จบบาจะดูว่ายกที่ห้าครับ โอ้ยมันก็จะเจ็บตัวแห้งเถอะเนาะงานนี่พอกู เงินเดือนประมาณสามเดือนปนะบ้าแปรประตูท่องสี่พอนี่กูเอ้ย เบิกล่วงหน้าไปสามเดือนแล้ว แป๊บเพชรแป๊บเพชร เชิญเชิญที่ข้างผู้บรรยายด้วยแป๊บเพชร สองหมื่นครับแต่ว่ามูลน้ำเงินนี่มีเยอะนะทีมงานสอเต่าทองทีมงานของ เอ็น เจ มวยไทย แม่ก็ต้องบอกบอกยอมรับว่าหัวจิตหัวใจในเกินร้อย จบยกเช่ห้ายกสุดท้ายครับโอ้โห แม่ทีมงานเพชรสังทองครับทองสุขหนนโปรโมเตอร์วันที่ ยี่สิบนะยี่สิบ สิบแปดก็ฝากเอาไว้ครับที่บ้านเก็บงาครับบ้านเก็บงา ครับที่บรรยงภูมิโคกรักชูไปที่ขุนเดชเพชรแสงทองครับนี่ภูทรครับนี่ ดูครับคู่นี้ผ่านไปสองหมื่น คู่ต่อไปครับชูแรงของ ฟ้าเพชรจากที่ห้าพัน